ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาให้ถึงหน้าผาก แค่นี้ แล้วก็จับตรงกลาง ใช่ไหมวะ ดึงขึ้นมา แบ่งออกเป็นหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนสามส่วน <coughs> ได้ยังวะ จะตามตรงไหน ไม่เคยเห็นวะ ไม่ได้มันทำให้ดูเฉยๆ มีรายละเอียดอยู่ในคลิปอื่นก็ลองไปดูกันนะครับ อ่า นี่ กำไว้ ส่วนอันนี้ มานี่ เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย ผ่านกูอีก ดูอย่างนี้ โอ้ย ทุเรศทุลัง ตัวที่สาม อยู่นี่ หรือมันเป็นที่ตัวเราวะ ได้แล้ว ได้แล้ว ไปดูกัน
ไปไหนแล้วหรือยังนะ
เฮ้ยมันห่อเฮ้ยมันห่ออย่า
ต้องลองดูอ่ะ
อย่านะ ผมจับตรงมาตั้งนานให้ผมแบบ คุณจะไม่บานให้ผมไม่ได้นะ
โอ้ดูจับทรงแล้วไม่บาน
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู มันครั้งแรกเว้ยอันเนี้ย
อ่าดูผลงานดีกว่าไม่อยากพูด
เดี๋ยวดูมันครั้งแรก
ไม่ค่อยบานนะ
ได้สิลูกค่าเฉลี่ย เฮ้ยเฮ้ยบานเว้ย
คุณวางไม่อันนี้ถนัด ถ้าวางถนัดมันจะบานกว่านี้อีก
แล้วว่าเอาปลาเนี่ย
เตียงเขาว่านแห่กัน นี่วะ คงยังไม่มีต่อ
ไอ้พวกมันทอดเก่งผมว่าบานว่ะ
Okay.
ปลาทอดเนี่ยไม่ค่อยบานเลย
แล้วเรื่องจับถูกหรือยัง ผมจำได้ที่พระหนึ่งสอนครับเฮ้ย จุกใช่ไหมเนี่ยจุก เฮ้ยแห่ปากแก่ภูมิในปลานะภูมิวะ
อ่ะอ่ะอ่ะได้อ่ะได้ได้ได้
อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะลอย หมูน้อยเฮ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้โห
ค่อยๆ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 
โอ้โห โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
นี่ เป็นไงเป็นไง
ย
กล้องไทยกล้องต้องไทย
นี่ ไอ้กล้องดูก่อนไปตึ๊ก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 
ปลาหลุดไม่ไม่ ปลาปลาดูไม่ออกปลาที่คนเยอะ
นี่ดูนี่ เอ๊ะสามตัวตัวน้อยๆสอง เป็นไงโอ้โหอะไรอะแห่ปากใหญ่เปล่าวะ
เย้เย้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอ๊ะ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวกล้องมาก่อน อะไรวะไม่อยากจะเชื่อเลย นี่แห่ปากเดียว ได้ปลากินแล้ว
โยนน้ำเลย แห ผมไม่เป็นอ่ะ ผมล้างแห่ไม่เป็นอ่ะล้างแห่
เอาเดี๋ยวล้างเอาปล่อยดิ
ล้างดิเนี่ยโยนน้ำเลย
นี่เดี๋ยวเลย
โยนน้ำดิ
โอ้ยังใหญ่อะโอ้โหมันหนึ่งเล็ก
ไม่ผมโยนน้ำดิ ล้างแห่ไม่เป็นไง แม่กลัวปลาหลุดไปได้ เนี่ย
เออ
มันไม่หลุดหรอกเพราะว่ามันมันติดอยู่ที่พกไงเฮ้ยแต่ตัวใหญ่เลยว่ะ
ไม่กล้าไม่กล้า มันใหญ่เลย
เฮ้ยพอแล้วป่ะเงี้ย
พอแล้ว
ไม่เห็นอะ
ตัวนี้ได้สองโลกว่า
นี่
สองโลกว่า
อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเต็มเต็มแล้ว
โอ๊ยเต่านี่นะ
โอ้ย
ฮะ
ยังได้ช้อน
ยายา
ไอช่อนน้อยมีปลาบูด้วย
<laughs> ยังได้ช้อนเนี่ย
แอน
มีปลาบูด้วยอะ
แอนยา
น่ะปลาบูน่ะ อะไรอะ
เดี๋ยวมันกัดเอา
อะไรเต่า
เต่าเหรอ
เต่าตัวเริ่มเลย
อุ้ยยังใหญ่เลย
ยายามันกัดปากเอาเดี๋ยวมันกัดปากเอา
ยาเดี๋ยวปากแหว่งหรอกมึงเอ็นเอ็นไว้แล้ว
ปล่อยไปปล่อยไป
แม่วันจับดิ
นะเต่ากัดได้
เดี๋ยวนะ แม่วันจับเอ็นไว้นะอุ้มไปอุ้มไปเลย เลยได้ผมอุ้มมันผมอุ้ม
จับ จับเต่าบนน้ำไปเลย เดี๋ยวมันกัดเอาไอ้เนี่ยกัด
ไหนหัว
โอ้ยได้
หัวมันอยู่นี่ปะเนี่ย ไม่ใช่จับไปบ้าง โอ้ขาดเลยนะเว้ย
เห็นแล้วมันกัดคน เดี๋ยวเอาไม้เขี่ยเขี่ย ตีนเขี่ยเออ ทำดีๆทำตีนดีๆนะครับ
เอาเฮ้ย
มัน
เฮ้ยไอช้อนนี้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 
โอ้ย โอ้ยตัวเดียวพอแล้วเนี่ยว้า
อู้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  อู้ตัวเต่า เต่าเต่าเต่าหรือสภาพเนี่ย
เต่าเต่า
เต่าเหรอ ปล่อยน้ำ นี่เราจะปล่อยเต่ากันนะฮะ อุ้ย
เฮ้ยบัง แอนไม่ชอบแอนไม่ชอบ
เอ็นเอาปลาไหมเอาปลาไปแทนเต่าไป พอแล้วกลับบ้านได้เยอะแล้ว
มา
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเวียงปลาแล้ว
โอ้ตาย
ครับเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นการ หาปลาอย่างหนึ่งคือการหว่านแหนะครับ หลังจากที่เราได้ไปทำการ หว่านแห เรียบร้อยแล้วเราก็ควรจะดูแลรักษาด้วยวิธีที่ถูกต้องนำมันไปล้างหรือว่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้ แหปากนี้ไปได้อีกนานๆนะครับ ก็สำหรับบางคนอาจจะคิดว่าผมมาทำอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันคือการหาเอ่อหาอาหารมาเลี้ยงชีพ ของเราใน แต่ละวันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทำอย่างนี้ทุกวันหรอก ผมก็แบบนานๆทำที คือในในชีวิตประจำวันเนี่ยในปกติของเราแล้วเนี่ยก็มีการ ฆ่าสัตว์เนี่ยทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็มีการประกอบอาหารด้วย เนื้อสัตว์ทุกวันอยู่แล้ว ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสกับ เอ่อตรงนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ